กล้องสาวคนกลางนี่ให้ ใช้กล้องหลังอีกนะ <laughs> กล้องหลังจะสวยกว่ากล้องหน้าอีกนะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ต้องกล้องหน้าละ เพราะว่าเราไม่เห็น
เอาวันนี้เลยนะ เอานี้เลยแล้วก็พูดไปเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนแท็กมินดี้กัน
เดี๋ยวเราจะกดอันนี้ละ ใครใจดีมาแล้วหนึ่งคนเขาคงงง <laughs> สัญญาณไม่ค่อย
ทำไมคะ
โอ้มาแล้วหัวใจเต็มเลย เอาละ
ว้ายทำไมดูสวยจังเลยในคลิปนี้
โอ้พึ่งคิดถึงนะพึ่ง อ้อจะมีทำบุญพ่อวันที่28นะคะพึ่งมาได้ไหมอ่ะ เอาแล้วนะเดี๋ยวเอาละอัด YouTube แล้วกันนะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนปรับลุคปลุกความสำเร็จค่ะวันนี้ครูอ้อแล้วก็
มินดี้ค่ะ
ค่ะมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะก็จะให้ความรู้
ค่ะ
ดีๆนะคะเกี่ยวกับการที่จะทำให้เราดูดีขึ้นค่ะก็ดูดีทั้งกายใจนะคะค่ะวันนี้พูดเรื่อง
ค่ะ
self talk ค่ะนะคะ self talk self talk คืออะไรคือการพูด กับตัวเองไม่ใช่นั่งพูดคนเดียวนะคะจะเป็นกระบวนการใส่ข้อมูลดีๆลงสู่จิตใต้สำนึกนะคะ เราพูดดีๆกับเรายังไงเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเวลาที่เรามีข้อมูลในจิตใต้สำนึกที่มันดีๆก็เหมือนเราสะสมพลังดีๆค่ะนะคะเราก็จะแสดงอะไรออกมาดีๆพูดดีๆคิดดีๆ กิริยาท่าทางมันก็จะดีหมดนะคะก็เป็นการจูนของเราจูนจิตเข้าไปสู่พลังบวกนะคะค่ะ
อาจารย์มีเคสตัวอย่างอะไรบ้างไหมคะสำหรับในหัวข้อเรื่อง Sales Talk เนี่ยค่ะ
อย่างสมมติว่าเรากำลังจะสมมติว่า เรา วางความสำเร็จเอาไว้อะสมมติตอนเราเรียนปริญญาเอกมันก็ยากเนาะอุปสรรคมันเยอะเหมือนเรากำลังทำอะไรอยู่ทุกท่านกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยซึ่งมันยาก เหมือนตอนมินนี่ประกวดมันยาก
ใช่
มันต้องผ่านแล้วเราก็จะมีจุดที่เราอยากจะเลิกถูกไหมฮะ ตอนนั้นเราต้องบอกตัวเองว่าอะไรล่ะ
เวลา เวลาเราอยากจะเลิกอะมันจะอยากเลิกเพราะอะไรหรือเปล่าอาจารย์กำลังใจมันถอย
มันถอยไงทีนี้เราต้องบอกตัวเองไงต้องบอกตัวเองว่าเอ้ย
ใช่ ใช่
อ่ะทำเพื่อแม่
อ่ะค่ะ
อ่ะทำเพื่อคนที่เรารักมันเป็นการบอกตัวเองมันทำให้เราขับเคลื่อนแต่ถ้าเราบอกไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้ว แย่เนาะนี่คือการพูดกับตัวเองลบแล้วมันทำให้เป้าหมายของเราไม่บรรลุอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องหาคำพูดอะไรก็ได้ที่เราพูดกับตัวเองแล้วเป้าหมายของเราบรรลุอะค่ะ
อืม อื มันมีผล คือเหมือนอาจารย์จะกำลังจะบอกว่า เราอยากได้ความสำเร็จไปข้างหน้ายังไงหรือสิ่งที่เรา คิดว่าเราอยากจะสำเร็จยังไงให้เราพูดตั้งแต่ข้างใน
ใช่
ถูกไหมคะ
ใช่สมมติว่าเป้าหมายของเราบอกเลยว่า
อ่า
อยากจะถึงอายุมากก็จะขอดูดีตามอายุอ่ะ
โอเค get ค่ะอันนี้
เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายเราแปลว่ามันก็ไม่ต้องไปสาวมากถูกไหมแต่ต้องดูดีตามอายุ เพราะเมื่อเราบอกแบบนี้ปั๊บเนี่ยเราจะขี้เกียจออกกำลังกายแต่ถ้าเรา self talk เราก็จะบอกเราคิดเรามีเป้าหมายแบบนี้เราจะ self talk ว่าอะไรคะ นะเราต้องออกกำลังกายเราจะได้ดูดี
โอเค
เห็นไหมคะ
เหมาะสมกับวัยอะไร
คือ ดูดีเหมาะสมกับวัยซึ่งมันก็สอดคล้องกับเป้าหมายไงเพราะฉะนั้น
อืม
เราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไงล่ะคะอยากให้ความสำเร็จเรารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเราก็พูด คิดพูดทำให้สอดคล้องกันเคยเจอคนคิดอย่างพูดอย่างทำอย่างไหมคะ
อืม เคยค่ะ
เคยเจอไหมคะแบบประเภทแบบฉันรักเธอแต่ว่าไม่ได้แสดงความรัก
ค่ะ
งงไหมคะ
งง
อันนี้งงคือพยายามทำอะไรให้มันสอดคล้อง
ตรงไปตรงมากับตัวเองตรงไปตรงมากับการแสดงออก
ถูกต้องตรงไปตรงมา แล้ว self talk เนี่ยให้พูดดีๆพูดบวก ให้มีพลังดีๆเพราะว่าเราจะขับเคลื่อนเนี่ยเราต้องมีพลังบวกสมมุติว่าเราบอกแย่เนาะ
อืม
ไม่ดีเลยแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้ยังไงอะ
ใช่
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะดีเราก็วันนี้ดีเนาะ
ถูกค่ะอาจารย์ อืม
ถามว่าวันนี้เราอัดวันนี้อุปสรรคเยอะไหม แต่เราได้ถ้าเราไม่คิดว่าอุปสรรคเราคิดว่าเราได้เรียนรู้บทเรียนหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องแสงเรื่องฝนเรื่องหลายเรื่องมากมาย
ใช่เรื่องอุปกรณ์
ที่ อุปกรณ์เราได้เรียนรู้ทุกขั้นตอนและเราเรียนรู้กับมันหมดแหละทุกวัน
อืม
มันอยู่ที่ว่าเราพูดยังไงถ้าตื่นเช้าขึ้นมาเราพูดกับตัวเองว่าเบื่อเนาะ ขี้เกียจเนาะแล้วเราฝันว่าเราอะอยากเป็นเศรษฐีอะแล้วเราขี้เกียจอะ
อ่า ไม่ ไม่สอดคล้องกัน
แสดงว่าสิ่งที่เราพูดกับตัวเองกับเป้าหมายอะมันห่างไกลค่ะ
โหคนเข้ามาเยอะมากเลยอาจารย์สิบ
นะคะ นะ
เป็นสิบแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอาละค่ะนั่นนี่ก็คือ self talk นะคะในวันนี้ค่ะเพราะนั่นก็คือการใส่ข้อมูลดีๆลงสู่จิตใต้สำนึกของเรานะคะ
โอเค
เอาละค่ะงั้นสำหรับวันนี้ ครูอ้อกับมินดี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะจะเป็นเรื่องของวิธีการทำให้ปากสวยแล้วกันนะคะค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ เป็นยังไงค่ะแล้วก็เคสตัวอย่าง
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค
ไปคลิปต่อไป เอาเลยนะ
ค่ะสำหรับแฟนคลับอาจารย์อ้อช่องทางของมินดี้ด้วยนะคะเสียงเป็นยังไงช่วย แนะนำเข้ามาหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้อยากรู้ว่าได้ยินชัดไหม
พี่ปุ๊กมาแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเริ่มขอคลิป2นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปรับ Looks ปลุกความสำเร็จค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะ ให้มีรูปลักษณ์ที่ดีขึ้น มีความคิดที่ดีขึ้นค่ะ วันนี้น้องมินดี้ค่ะ
มินดี้ค่ะ
แล้วก็ครูอ้อนะคะ พบกันค่ะ วันนี้จะตอบคำถามค่ะสำหรับท่านที่ติดตามคลิปของเรานะคะ แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของ ทำยังไงให้สีปากสวย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเคสตัวอย่างอะค่ะก็จะมีคำถามถามกันเข้ามานะคะว่ากรณีที่ริมฝีปากสีดำคล้ำเนี่ยจะเลือกลิปสติกยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะ มินดี้ขออธิบายใน basic ของพื้นฐานในการเข้าใจของ สีคล้ำของริมฝีปากเราก่อนก็คือปกติอะค่ะ ผิวคนเราอะค่ะคนไทยอะมันจะมี ส่วนผสมของสีน้ำตาลอ่อน ในผิวเราอยู่แล้วดังนั้นน่ะถ้าสมมติสีผิวปกติคุณผิวกายปกติคุณอะค่ะสีเข้ม แน่นอนว่าสีปากคุณจะต้องเข้มไม่ต้องกังวลว่าเราคล้ำกว่าคนอื่น เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครค่ะเปรียบเทียบเฉพาะพื้นผิวปกติของเรานะคะแล้วก็วิธีการแก้ ริมฝีปากคล้ำอ่ะก็คือเปรียบเสมือนกับเราทาสีอะค่ะอาจารย์ขั้นที่หนึ่งคือเราปูรองพื้นลงไปแล้วก็คือการทาครีมรองพื้นเนี่ย ให้บางลงนะคะแล้วก็ ไม่ต้องทาปกติเราจะไม่ทาริมฝีปากแต่ว่าอันเนี้ยให้ทาเคลือบริมฝีปากไปนิดนึงนะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ทาบำรุงริมฝีปากก็คือเป็นกลอสนะคะ แล้วหลังจากกลอสอะเราทาลิปสติก สีนูดหนึ่งสี
เหมือนรองพื้นนะเนาะ
ใช่ค่ะรองพื้นสีให้สีที่น้ำตาลเข้มมาดึงเฉดกลับมาเป็นนูดนิดนึงแล้วหลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใช้สีลิปสติกสีสดใสเช่นคุณสงสัยไหมถ้าสมมติทาลิปสติกสีชมพูแล้วผิวสีเข้มอะทำไมถึงรู้สึกไม่กล้าทา เพราะว่าเราเห็นในภาพว่าสีมันเพี้ยน
อืม อืม
พอสีมันเพี้ยนเราจะไม่มั่นใจแต่ถ้าเราทาลิปสีนูดลงไปก่อน แล้วเราทาสีชมพูคุณผิวสีอะไรคุณเป็นนิโกรคุณสีผิวอะไรคุณทาสีชมพูได้ผู้หญิงกับสีชมพูคู่กันค่ะไม่ต้อง
แต่จริงๆเพราะว่าเราไม่ต้องไปแคร์เรื่องสีปากดำอะไรมากนักหรอกจริงธรรมชาติของเราอะเนาะ
กลัว ใช่ ธรรมชาติของเราเป็นยังไง
ให้ปากเราสุขภาพดีเนาะก็น่าจะพอเพียงแล้วแล้วก็พูดดีๆอะ
ค่ะ ใช่อาจารย์
<laughs> นะคะอันนั้นเน้นเรื่องนี้แล้วกันนะอย่าไปพูดแล้วกระทบใจคนนะคะ
ใช่ อืม
ค่ะ
พูดอะไรก็แบบว่าไม่ต้องกระทบใจคนแล้วก็พูดในสิ่งที่ดีริมฝีปาก สุขภาพดี
ก่อนอนุญาตนะเลี้ยงสุนัขอะ หมาปากดำน่ารักจ้ะ
อ่าค่ะ
หมาปากเนี่ยปากสีปากของสุนัขเนี่ย
ค่ะ
สีดำนะแต่สุขภาพดีไหมน่ารักไห่ม
ค่ะ ใช เขา เขารักเราไงคะ
แล้วเขามีภาษากายที่ดีมันก็ไม่ก็อันนี้ก็แต่งเติมได้เล็กน้อยค่ะแต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับข้างในของเราต่างหากนะที่สำคัญนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามครูอ้อทาง YouTube ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ต่อไปคลิปที่3นะมีใครมาบ้างแล้วนะคะ
มีคุณ
มีน้องปาล์มมาแล้วน้อูงปาล์มน้องเบนพี่เมย์สวัสดีค่ะ
หน คุณทัศนีคุณเบนคุณกรณ์นะ
คุณปุ๊
คุณกรณ์
กนะคะคุณจันทนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณดีจันยานะคะ ค่ะคุณจันสวัสดีค่ะจันสวัสดีค่ะแล้วก็พี่นุสวัสดีค่ะละขอบคุณที่ติดตามนะคะต่อไปเป็นคลิปที่3เรื่องอะไรนะ
เรื่องปากเล็กควรทาปากอย่างไร
ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปรับลุคปลุกความสำเร็จ
ปลุกความสำเร็จค่ะ
ค่ะวันนี้น้อง
มินดี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ครูอ้อนะคะวันนี้จะมาตอบคำถามค่ะสำหรับท่านที่ต้องการจะปรับในเรื่องของรูปปากนะคะมีคนถามมาว่าปากเล็ก
ค่ะ ค่ะ
ควรทาปากอย่างไรนะคะค่ะ
ควรทาปากอย่างไร ปากเล็กใช่ไหมคะแสดงว่าสัดส่วนของปากเราอะที่มองในกระจกอะค่ะ
ค่ะ
มันไม่ชัด
อืม
มันบาง
ค่ะ
สี ไม่แอทแทกพอ
อืม
วิธีจะทานะคะก็คือเกิดจากการกั้นเขต ปากออกไปหน่อยหนึ่งค่ะ ด้วยดินสอเขียนขอบปากนะคะ
แสดงว่าต้องไปหาดินสอเขียนขอบปากมานะคะ
ใช่
ค่ะ
ต่อมานะคะก็คือ ดินสอเขียนขอบปากกับลิปสติกของเราต้องไปในทางเดียวกัน แต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์อ้อบอกว่า เหลือแต่ขอบปากยังไงนะคะเคส
เคยเห็นคนน่ะเขาใช้ดินสอเขียนขอบปากแล้วก็แต่งปากสวยมากเลยทีนี้พอหายแบบสักชั่วโมง2
ค่ะ
ชั่วโมงเนี่ยลิปสติกมันหลุด
ค่ะ
มันก็เหลือแต่ดินสอที่เขียนขอบปากอ่ะ
ค่ะ
มันก็ดูแปลกๆนะ
ใช่
เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้อาจจะมีเคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่มีดินสอเขียนขอบปากที่ค่อนข้าง
ค่ะ
permanent เราอะสามารถระบายดินสอเขียนขอบปากนั้นไปทั้งริมฝีปากเราได้เลยค่ะ
อืม
แต่ว่าบริเวณที่เป็นพื้นที่ใหญ่ค่ะนอกจากเป็นเส้นแล้วอะให้เราใช้นิ้วของเราอะค่ะ กดแล้วก็ค่อยๆลูด ให้มัน
อ๋อจริงๆใช้ดินสอเขียนขอบปากก็ได้เลยเนาะก็ง่ายง่ายดีก็ง่ายดี
ใช่ ง่ายกว่าแล้วก็ทาลิปทับทำไมเราต้องทาลิปทับเพราะว่าส่วนผสมอะของ ดินสอ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
ส่วนผสมของลิปอะค่ะมันมีมอยเจอไรเซอร์แค่นั้นเองเราดึงมอยเจอไรเซอร์มาใส่นิดนึง
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็จะทำให้สีปากเราสุขภาพดี
งั้นก็สรุปว่าคำถามนี้ก็คือให้ใช้ดินสอเขียนขอบปากเลยนะคะเอาละค่ะและสิ่งที่สำคัญก็คือ
ใช่ค่ะ
พูดดีๆ
ถูกต้องพูดเพราะ
พูดเพราะๆนะปากไม่สวยไม่เป็นไรแต่ให้คำพูดมันสวยปากหมาไม่เอา <laughs> พูดแรงพูดแรง
ๆโอ้ โอ้ พรึ โอเคค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะพบกับครูอ้อและน้องมินดี้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย โอเค
ไหนเมื่อกี้แรงไปไหมล่ะเดี๋ยวขอ เอาไม้นี่ก่อน
เขาบอกว่าไม่
sorry แบตจะหมดไม่เป็นไร
แบตจะ น้อยกว่า10%
ไม่เป็นไรก็เสียบไปใหม่ได้
เราก็ใช้ไมค์ปกติไป
อะไรนะ
ไม่มีสมาธิ
โอ้ไม่มี <laughs>
รอบแรกไม่มีสมาธิ
รอบนี้มันค่อนข้างจะเย็นหน่อยนะ
โอเคไปคลิปที่3เลยค่ะ
ตอบเรื่องอะไรนะเสร็จแล้วเลย
เคล็ดลับปากสวยค่ะ แล้วก็เหลือลิปสติกแบบจูบไม่หลุดอันตรายนะ
อ๋อ โอเค อันนี้ต้องพูดเสียงดังขึ้นแล้วนะเพราะเราไม่มีอะไรแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อุ้ยมาละ แหมน้องเบนกดอันนี้เยอะเลยนะน้องสาว พร้อมนะ3 2 1
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปรับ Looks ปลุกความสำเร็จค่ะ วันนี้น้อง
มินดี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ครูอ้อนะคะก็จะให้ความรู้กับทุกท่านเพื่อจะได้นำความรู้ไปใช้ในการปรับ ภาพลักษณ์ของตัวเองปรับโฉมของตัวเองนิดนึง
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญให้ปรับความคิดนะคะวันนี้เราเน้นกันในเรื่องของปากค่ะ
ค่ะ
นะคะวันนี้ก็อาจเกี่ยวกับเรื่องปากพูดดีๆกับตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดกับจิตใต้สำนึกของเราดีๆนะคะใส่ข้อมูลดีๆลงสู่จิตใต้สำนึกค่ะ คลิปนี้เราจะตอบคำถามนะคะมีคนถามว่า จะทำยังไงให้ปากสวย
โอเคการที่รูปปากสวยอะค่ะมันเกิดจากอันที่หนึ่งเลยนะคะเคล็ดลับสุขภาพของตัวเองแข็งแรง
ค่ะ
พื้นของปากอย่างที่เคยบอกไปแล้วค่ะว่า นุ่มชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ มินดี้มีเคล็ดลับอีกอันหนึ่งคือเราต้องรู้จักบริหารปากของเรา เช่นเรานวดเรามีมาร์คแล้ว
นวดปากยังไงคะไหนลองทำตาม
วอร์มอะค่ะเราแบบ
เอา
<laughs> เราทำแบบ A E I O U เราทำปาก
ก็
เราต้องทำปากหลายๆวงอะ
A อ๋อคือเหมือนกับเป็นการบริหาร
วง
A E I
I
O U
U เนี่ย
ก็ทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆทุกวันนะคะ แล้วระหว่างที่เราบริหารปากมีเคล็ดลับแบบ ปากแข็งแรงแล้ว อะไรแข็งแรงดีคะอาจารย์
คือความคิด <laughs> ความคิดดีๆของเราต้องแข็งแรงนะคะไม่ใช่แบบว่าบริหารแต่ปากวิธีคิดอ่ะแล้วคำพูดมันมาจากว่าคุณคิดอะไร
ใช่ อืม
นะคะนะก็
เนี่ยค่ะก็คือเคล็ดลับง่ายๆเลยคือหนึ่งคุณต้องบริหารปากเป็นสองบริหารใจข้างในเวลาที่เราคิด่
ง่ายๆอืม ใช นะ
ให้แข็งแรง
แล้วคิดไม่ดีต่อให้แต่งทาปากสีสวยแค่ไหนความคิดไม่ดีมันก็ไม่ดีนะคะมันก็พูดไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ดี ใช่ แต่ว่าเวลาสมมติ อะไรที่เข้ามากระทบเราหรือสิ่งที่เราคิดข้างในอะค่ะเราถ้าเราคิดดีเราต้องพูดดีด้วยแล้วเราข้างในเราต้องแข็งแรงอะเรากระทบปุ๊บแต่เราต้อง
ใช่ ใช่
strong อะ
มันก็ต้องเป้าหมายไงเป้าหมายเราอยากจะเป็นคนอารมณ์ดีอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นเป้าหมายถูกไหมเป็นความปรารถนาเราเนาะเป็นความปรารถนาเอาความปรารถนามาแปลงเป็นเป้าหมายเราก็บริหารเป้าหมายของเรานะคะ
ค่ะ อืม โอเค
เอาละค่ะก็ดื่มน้ำให้เยอะๆด้วยค่ะนะคะ
ใช่ค่ะดื่มน้ำสะอาดให้เยอะๆดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะบางคนก็บอก 2ขวดบางคนก็บอก3ขวดนะคะเอาจาก2ถึง3นี่แหละค่ะแต่ปัสสาวะบ่อยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะพบกับครูอ้อและน้องมินดี้ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมติดตามครูอ้อทาง YouTube นะคะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย เรื่อง ลิปสติกแบบจูบไม่หลุดอันตรายไหม
โอเค พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนปรับ Looks ปลุกความสำเร็จค่ะ
ห้องเรียนที่จะมอบความสำเร็จจากการปรับทัศนคติข้างใน <laughs> ทัศนิ
<laughs> ก็ คือปรับจากข้างในก่อนแล้วก็ที่เหลือคือก็เข้าปรับรูปโฉมอะไรต่างๆตามมานะคะค่ะวันนี้ตอบคำถามค่ะขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามานะคะ
ค่ะ
นี่เราไม่ได้ตั้งเองเลยนะก็มีคน
ใช่
<laughs> ถามมาให้เรานะคะ
มีคำถามเรื่องลิปสติกแบบจูบไม่หลุดอันตรายไหม
ลิปสติกแบบจูบไม่หลุดนะคะคือลิปสติกที่ ติดทนนานนะคะแม้กระทั่งจะเช็ดก็ยังยากที่จะออกเลยนะคะ
อืม แต่มินดี้ว่าสำหรับตัวมินดี้นะคะถ้าวันนี้จะไปจูบใครก็ควรทาแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่จูบใครก็ไม่ต้องทาก็ได้ค่ะ
นี่เราต้องตั้งใจจะไปจูบเหรอมันความจูบไม่ใช่บังเอิญเหรอ
บังเอิญแล้วจาน
มัน
set up ทุกอย่างแหละ
จริงเหรอ
ใครจะแบบบังเอิญ
เอา
ไม่มีหรอกสะดุดล้มอย่างเงี้ยหรอมีแต่ละครแล้ว
ไม่ใช่ ว่า เอามันมีพล็อตในหนังนะมันก็จะมีของมันประจำเลยนะที่แบบอะไรนะเป็นพล็อตที่แบบประมาณว่าเป็นฉากที่อะไรนะนางเอกสะดุดหกล้มพระเอกล้มลงมาทับนี่ก็มันทุกแทบจะทุกเรื่องมีแบบนี้นะ
ไม่มี ไม่อะสำหรับมินดี้อะมินดี้คิดว่าถ้าวันนี้มีเดทใช่ไหมเรามีคู่ปะเนี่ยพบปะคู่ปะของเราอะค่ะสิ่งที่เราจะเตรียมก็คือลิปสติกมันอาจจะต้องใส่ใจให้มัน
อ่า อ่า
permanent กว่าปกติแต่ว่าถ้าเราไปทำงานปกติลิปสติกสำหรับที่เขาเขียนว่า มัน permanent แบบไม่จูบไม่หลุดเงี้ยก็ไม่ต้องใช้ใช้วันอื่นคราวนี้ถามว่ามันอันตรายไหมความอันตรายอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้บ่อยไหมกับใช้แล้วทำความสะอาดอย่างไรไม่ให้หลงเหลือมีสองอย่างที่มินดี้ให้สติไว้ประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็คือถ้าวันไหนไปออกรบอะค่ะแล้วต้องทาลิปสติกแบบจูบไม่หลุดกลับมาที่บ้านนะคะหรือ หรือหลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดทา บำรุงปกติแต่ถ้าวันที่ไม่ได้ใช้ แล้วเราต้องการ ความจำเป็นของสีนั้นก็ใช้ได้แล้วหลังจากเลิกใช้ก็ หลังจากเสร็จภารกิจก็ลบออก
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้บ่อยค่ะลิปสไตล์เนี้ยถามว่ามิดี้มีไหมก็มีอย่างน้อย 1-2 แท่งเพราะว่า ถ้าเราเคยรู้จักลิป ชนิดเนี้ยจริงๆมันมาเข้านำเข้ามาจากอเมริกาเมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้วแต่มิดี้อะ
มันก็นานแล้วเนาะอืมอืม
เด็กๆเลยจริงๆค่ะรุ่นเนี้ยมิดี้ก็มี แต่ว่าจุดเด่นของลิปสติกแบบจูบไม่หลุดคือสีที่เราเห็นอาจจะเป็นลิปสติกแท่งสีเขียวแต่มันเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูได้ มิดี้ก็เลยซื้อเก็บเอาไว้แล้วก็ใช้บ้างแต่ว่าจริงๆอ่ะถามว่าอันตรายไหมก็คือมันคือสิ่งแปลกปลอมอะค่ะถ้ามันบ่อยมันไม่สะอาดก็อันตรายแน่แต่ถ้าใช้รู้จักใช้ใช้ได้ค่ะ
ก็เลือกแต่ก็เลือกซื้อที่มัน
มันดีอ่ะ
ของดีๆ
อืม
ซื้อของคุณภาพอะมาใช้กับตัวเองค่ะ
ใช่
นะคะลงทุนนิดนึงนะคะอ่ะ
อืม
นี่ก็ตอบคำถามแล้วนะคะ
ใช่
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามนะคะและยังไงติดตามท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามครูอ้อนะคะทาง YouTube นะคะติดตามได้เลยค่ะมีความรู้หลายด้านนะคะมอบให้กับทุกท่านค่ะเป็นห้องเรียนที่มอบให้กับทุกท่านจริงๆเลยนะคะค่ะติดตามฟังกันค่ะ
ค่ะสำหรับมินดี้นะคะก็คือรายการของเรา ตั้งขึ้นมาค่ะเพื่อให้คนที่ engagement กลับไป empower กับโซเชียลของตัวเองได้นั่นหมายความว่าคุณติดตามเราพลังใจของคุณต้องเข้มแข็งเพื่อกลับไปต่อสู้กับสังคมของคุณอย่าง
อืม
มีความสุขค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยมินดี้น่ารักจริงๆขอบคุณนะคะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ต่อไปทีนี้มินดี้มีแจกรางวัลอะไรป่ะ
ใช่
เดี๋ยวจะลืม
นี่ค่ะ ก่อนที่จะแจกรางวัลขอ ปล่อยแชร์ออกไปก่อนว่า ใครจะเล่นเกมไหม
มันน่ารักจังเลยอ่ะแจกให้เราได้ไหม
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
มันน่ารักจัง
มันน่ารักมาก
เดี๋ยวไม่ได้ขายของนะ แต่จริงๆอ่ะมินดี้จริงๆอ่ะคนก็อยากจะฝากซื้อนะเห็นวันก่อน
น่า จัง รีวิวเลยค่ะรีวิว
วันก่อนนะครูเอมบอกว่าอะไรนะผู้กันอ่ะเห็นแล้วยังอยากได้ครูเอมเขาจะชอบแต่งหน้าเขาจะเป็นคนสอนเราแต่งหน้าแล้วเขา
ฝากได้
จะเป็นคนทำปรับลุคปลุกความสำเร็จถ้าไปดูในเพจอ่ะเขาจะทำคลิปไว้หลายอันเลยนะเขาเป็นคนชอบมากนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอ engage คนให้เข้ามาเล่นเกมกันก่อน
ค่ะ วันนี้มีอะไรแจกบ้าง วันนี้ฝนตกนะคะพูดถึงจริงๆชอบอากาศแบบนี้เนาะอากาศดีแล้วก็ ชอบหลังฝนตก ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่ไหมคะ น่าจะปล่อยๆนะคะวันนี้ก็เลยแบบว่าบรรยากาศก็มืด
ปลอยๆแต่ว่าเรา สงบร่มเย็น
ๆทีนี้เดี๋ยวคนก็จะงงว่าครูอ้อจะบอกว่าครูอ้อน่าจะนิ่งๆอ่ะข้างหนึ่งอ่ะแล้วบางคนบอกทำไมเวลาพูดเหมือนจีบปากจีบคออะไรอย่างเงี้ยพอดีเคยไม่สบายแล้วก็อะไรล่ะเขาเรียกว่าเหมือนหน้ามันจะนิ่งแบบเป็นอัมพาตครึ่งหน้า
เอ๊ะตอนนี้เราไม่ได้อัด YouTube แล้วใช่ไหมคะ
อัดไม่อัด YouTube แล้ว
ไม่อัดก็อันนี้ไม่ใช่
เป็น Bell's palsy อะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นหน้ามันก็จะไม่กลับมาหนาข้างหนึ่งอะเนาะ
ค่ะ
มันก็จะตึงๆอย่างเงี้ยมันก็จะ คนก็จะแบบงงๆทำไมเวลาพูดจีบปากจีบคออะไรเงี้ย
โอเค
อ่ะ
อันแรกนะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะในช่องทางของอาจารย์ตอนนี้มี3คน ทำยังไงถึงแจก ได้ดีล่ะอ๋อเอางี้แชร์คนที่จะเล่นกิจกรรมของเราค่ะต้องแชร์ออกไปก่อน
เอาให้แชร์กี่ราย มันต้องแชร์ไปกี่รายล่ะแชร์แล้วเดี๋ยวลบก็ได้นะ
ก็ แชร์ ใช่ค่ะ
แชร์ แชร์แล้วสัก2 ชั่วโมงแล้วค่อยลบไหมหรือไง
ได้หมดค่ะแชร์ตอนนี้แหละแล้วก็เล่นเกมก่อน
โอ้มันเยอะเลยนะเนี่ยโอ้อันนี้เยอะมากเลยอ่ะ
ได้อันนี้เลยค่ะ รีวิวหน่อยค่ะอาจารย์มีอะไรบ้าง
มี
รู้สึกว้าวไหมกับ คนที่ไม่แต่งหน้าแล้วจะมาจับอุปกรณ์น่ารักนี้รู้สึกยังไง
เออมันฟรุ้งฟริ้งนะ อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้
อันนี้ค่ะมันมีคุณสมบัติในการ แต่งขอบตาเล็กๆ
ให้ถ่ายก่อนอ๋ออ่ะแต่งขอบตานะคะ เอาไว้
บอกว่าสมมุติใช่ไหมคะ corner ของเรา angle เราเนี่ย
อ๋อเล็กๆในมุมเล็กๆนะคะ
จึ๊กจึ๊ก แล้วก็
อืมอืม
อันนี้หายากมากมินดี้บอกเลย
อืม
ไม่มีค่ะแบบซื้อแยกไม่มีแน่นอน
อ่ะเป็นทั้งเซตอ่ะและอันนี้
อันเนี้ยค่ะกับ อันเนี้ย เห็นไหมคะว่ามันแบนอันเนี้ยคือกลมเพราะนั้นลายมันอะต่างกันที่
อันนี้คือกลม อืม
คริสของมันจะแบบอย่างเงี้ยค่ะฟึบฟึบฟึบกับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
และอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือคิ้วเลยค่ะ
อ๋อ
คิ้วเหมือนเดิมคิ้วตรงนี้ค่ะแล้วก็ตัดเอาไฮไลท์ตัดใต้คิ้ว
อืม
เก็บคิ้วใต้คิ้วให้มันเป็นรูป
อืม ค่ะ
ค่ะ แค่นี้ อันนี้ก็เหมือนการขนคิ้วค่ะ
อ๋อ โอ้ครบเลยนะเนี่ย
ใช่ ส่วนอันนี้
อืม
คล้ายๆแปรงอะไรคะสีทาบ้านไหม
ปัดแก้มเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ครีมรองพื้น
อ๋อ อ๋อครีมลงก็ใช้อันนี้ได้เหรอคะอืม
ใช่ค่ะครีมรองพื้นเปียกๆอะค่ะ ใช้แปรงชนิดเนี้ยปาดเพื่อที่จะ
อืม
ปึ๊บอย่างนี้เลยค่ะป้องกันริ้วรอยืในแต่งหน้าด้วยเพราะถ้าเราถูเงี้ยอึดอึดอึด
อ ม อ๋อ อันนี้ขนเบามากแล้วอันนี้ก็แก้มเหรอคะแก้ม
ใช่ค่ะแก้ม
โอ้ทั้งเซตเลยนะ
ทั้งเซตเลยค่ะอาจารย์
อันนี้คือ
ผิดค่ะ
อันนี้คือแจกโอ้แจกทำไมแจกแพงนักล่ะ
ไม่แพง สำหรับคนที่สนใจ
สำหรับคนที่สนใจ
มีคน
ทีนี้ ท่านใดที่อยากได้ให้ทำไงนะคะ ให้แชร์เหรอคะ
ให้แชร์ออกไปค่ะแล้วก็พิมพ์หนึ่งขึ้นมาใต้คอมเมนต์
ให้แชร์
แล้วเดี๋ยวไม่ได้เลือกตอนนี้มี6คน กดหนึ่งขึ้นมาก่อนคนที่เท่าไหร่ดีนะเดี๋ยวเลือกแล้วกันแล้วปักหมุดคนนั้นก็ได้
ก็จับฉลากจะแชร์มาแชร์
จัด แชร์แล้วก็พิมพ์หนึ่งขึ้นมาค่ะพิมพ์หนึ่งขึ้นมาใต้ คอมเมนต์
แชร์ก่อนนะคะแชร์ไปก่อน
เดี๋ยวไม่ได้จะพิมพ์เป็นตัวอย่างให้ดู
ค่ะแชร์ไปก่อนแล้วก็พิมพ์1นะคะ พิมพ์1ก็แปลว่าเดี๋ยวเราจะ
จะเล่นเกมกัน
นำคนที่พิมพ์1เนี่ยมาจับสมมติว่า มีคนพิมพ์1มา3คน แล้วก็จะจับฉลากเลือกมา1คนนะคะก็จะได้รับ
ใช่
พู่กันเป็นของขวัญพิเศษจากน้องมินดี้นะคะโหน่ารักจัง โหว่าพิมพ์ทันไหม <laughs> พิมพ์ทันไหม
หนึ่งสิริวัล
คุณสิริรัตน์
สิริรัตน์สิริรัตน์
คุณสิริรัตน์นะคะ
โอเค
ตอนนี้1คนนะพิมพ์มาอีกนะคะยังมีเวลาเหลือให้อีกกี่นาที แชร์ไปใช่ไหมคะเราต้องดูก่อนคุณเอม
คุณเอม
แชร์ไปก่อนนะคะคือ1คือแชร์นะคะแชร์กี่แชร์ดีอะ
แช
แชร์เดียวแชร์เดียวก็พอแล้วนะคะแชร์1ครั้งนะคะแชร์1ครั้งแล้วก็พิมพ์
ร์เดียวก็พอ
เลข1นะคะมาก็เป็นอันว่าแชร์แล้วนะคะเดี๋ยวจะจับฉลากเลยค่ะว่าท่านใดที่จะได้รับ พู่กันแต่งหน้าเซตนี้นะคะ ดีจัง
พิมพ์หนึ่ง
มา ดพิมพ์เลย
พิมพ์หนึ่งเลยค่ะผู้การ
<laughs> มาดพิมพ์หนึ่งเลยผู้กัน สวยสวย โห
กรุงกริม
นี่มี2คน มี 2คน
สองคนแล้วมีคู่แข่งกันแล้ว ขอสามคนขึ้นไปแล้วก็จับฉลากเลยค่ะ
มี3คนละ3คนละ มีคุณรพัฒพรค่ะนะคะ จับฉลากเลย
โอเค หนึ่งสองสาม
ค่ะ หมายเลข1คือใครคะ
มินดี้อ่ะมีหนึ่งสองสามในใจละ
อ๋อมี1 2 3ในใจด้วยเหรอ
แต่ว่าให้อาจารย์เลือก
อ๋อให้เลือกให้เลือก
ขอคิดในใจก่อน
ยังคิดในใจท่านใดที่ยังไม่ได้แชร์นะคะแชร์เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมรับ ของขวัญจากน้องมินดี้นะโอ้โหนี่ทุ่มทุนเลยนะนี่ เป็นชุดแปรงแต่งหน้าอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์แปรงแต่งหน้าตอนนี้3คนนะคะ
กี่คน
มีตกหล่นไหมมี3ท่านนะคะท่านใดที่1คือแชร์ไปแล้ว2พิมพ์1นะคะแล้วเดี๋ยวน้องมินดี้ก็จะจับฉลากมา1ท่านจะได้รับรางวัลนะคะ
สามคนละ มินดี้เทส
อ่ะ
โอเค
อ่า
มินดี้ test ไป
ค่ะหนึ่ง
ปิดที่นี่
โอเคแล้วตอนนี้สามท่านนะคะจะมีการจับรางวัลแล้วนะคะโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
อาจารย์จะเป็นคนจับแต่ว่า3 คนนั้นนะมินดี้รู้ว่า
แล้วเราก็ไม่รู้ เป็นใคร
คนหนึ่งเบอร์อันดับ1 2 3อาจารย์เลือก1อันค่ะ
อ่ะ อันนี้
อันนี้เบอร์2 คนที่กด1ได้คนที่2จะได้รางวัลไป
เบอร์สอง ไหนคะ
คุณเอมค่ะ
คุณเอมได้ คุณเอม ตายินดีด้วยค่ะ
โอเค ยินดีด้วยค่ะคุณเอมได้1ชุด
โอ้ย
ง่ายไหม
ง่ายตายแล้วดีใจจังเลย
โอเค เข้ามาอีกนะคะแชร์ออกไปนิดนึงเพราะว่าอันเนี้ย
นิดนึง เอามีอีกเหรอ
ดีมาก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 เลยอันนี้ดีมากๆเลยอ่ะ
อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะแกะดูเอาไปแจกครั้งหน้าแจกครั้งหน้า
จริงเหรองั้นเราให้ดูก่อน
เพราะนี่คนหมดแล้วเออคนหมดแล้วไว้แจกครั้งหน้าบอกครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะแจกอันนี้ครั้ง
ขออธิบายสรรพคุณหน่อยได้ไหมคะ
อ่า อธิบายสรรพคุณก่อน <laughs> ฟรุงฟริง
ชอบอ่ะ <laughs> เห็นแล้วยังมีความสุขเลย
อ่าอ่าอ่า
คือ อันเนี้ยมันเป็นเซตสำหรับการลงรองพื้นโดยเฉพาะ อันนี้อาจารย์ลองจับดูค่ะ
อืม โอ้น่ารักอุ้ยมันนิ่มมากเลยนะเขาต้องมีกันอย่างนี้เราไม่มีเลยในชีวิตเราไม่มีอย่างนี้เลยนะเนี่ย
โอเค รองพื้นน่ะมันมีทั้งสองเดี๋ยวนี้เราก็จะรู้กันใช่ไหมคะว่ารองพื้นน่ะมี2ชนิดรองพื้นที่มีเป็น
น่ารัก
BB ครีมกับรองพื้นที่ เป็นแบบเนื้อครีมทั่วไปอะค่ะ foundation ทั่วไป อันนี้จะเป็น BB ครีม BB ครีม Makeup Brush เราใช้แบบนี้นะคะก็คือเอา BB ลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ทาจากตรงนี้
อืมอืม
ให้มันชุ่มอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ค่อยๆทาไปบนใบหน้าเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะ
อืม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 
แล้วก็ปาดไปแล้วก็ส่วนตรงไหนนะคะที่ มันยังต้องเข้าไปตรงมุมค่ะเราก็ใช้มุมแหลมของอันนี้
แหลมแหลมอืม
จิ้มตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เก็บ ให้ละเอียดละออเลยค่ะ
อืมอืม
ก็คือคุณสมบัติของเซตนี้
อืม
ซึ่งเราจะแจกสัปดาห์หน้านะคะ
อ่ะงั้นก็ต้องติดตามนะคะ ค่ะ
โอเคสำหรับสัปดาห์นี้
ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะอุตส่าห์อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
ปิดตรงไหนล่ะเสร็จสิ้น